ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็มาดูมาเบิ่งนะครับสูตรเพิ่มเติมวิ่งล่างนะครับสองสูตรนะครับเดินยาวๆนะครับที่8งวดติดนะครับนะสูตรนี้สูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี่เดิน9งวดนะครับสูตรแรกเดิน1งวดนะครับเดิน8งวดนะแต่เอาตัวอย่างชม8งวดนะครับ ก็มีนะครับนะ FC นะครับ ที่ติดตามมานะครับก็บอกว่าศูนย์ดับนะอ่ะถ้าศูนย์ดับผมก็จะเอาสูตรใหม่มาให้นะครับ เอาสูตรใหม่มาให้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ มาเลย2สูตรยกมาให้ชมเลย2สูตรชอบตัวใดเลือกใช้เอานะครับนะ ผม งวดอ่ะก่อนที่จะไปดู รายละเอียดตัวนี้นะครับเดี๋ยว เราไป ฟังคำเตือนกันหน่อยนะครับว่าทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขนะครับที่ได้จากการคำนวณ ย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และก็ดุลพินิจตัวของท่านเองนะครับทุกแนวทางที่ให้นะครับเป็นแนวทางตัวเลขนะครับ การคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณ แล้วก็ดุลพินิจในการรับชมเอานะครับนะ ทีนี้ มาคุยพูดต่อกันนะครับ ผม มีขอสูตรวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างเมื่อผมให้ไปแล้วงวดที่ไปก่อนนะได้เลขศูนย์ พอให้เลขศูนย์แล้วไป ก็จะมี FC ตอบคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาบอกว่าศูนย์มันดับดับจะอยู่ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะถ้าว่าศูนย์ดับนะคุณคิดว่าศูนย์ดับคุณตั้งใจอยู่ ผมก็เอาสูตรใหม่มาให้นะครับสูตรใหม่สูตรนี้คำนวณแล้วไม่ได้เลขศูนย์นะครับนะ8งวดติดนะครับ8งวดติดเนี่ยก็ถือว่า มาถูกเยอะนะ8งวดติดนะครับนะทีนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปเป็นข้อมูลนะเอาไป วิเคราะห์ ติดเอาดูนะครับนะวิ่งล่างนะครับไม่ใช่จะเป็นเพชรก็มาแต่ล่างนะครับก็ไปบนได้เช่นกันนะครับดังนั้น ก็ลองพิจารณาเอาดูนะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะครับนะ ถึงจะให้ชุดเดียวไปคุณก็ต้องFC ที่ดูเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ต้องไปตามเลขสำนักอื่นอยู่ดีก็มีเช่นกันเดี๋ยวนักเลขฝันนะครับนะ ฝัน10คืน10ครั้งก็ตัวเลขก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ขูดตามต้นไม้10ต้นก็ไม่เหมือนเดิมนะครับนะทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับผู้ที่นำข้อมูลไปใช้นะครับนะผมก็ไม่รู้นะเอามาดูในข้อมูลงวดแรกกันนะครับนะ พูดไปแล้วมัน จะโดนนะครับนะมาดูนะครับนะ ตัวแรกให้0ตัวที่2ได้8นะครับคำนวณแล้วนะครับพอเราออก08นะครับก็ โอ้วงไม่กลมเลย <laughs> วงไม่กลมเลยอันนี้ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ เข้าทั้ง2สูตรเลย นะครับ08นะถูกนะครับนะได้08ถูกเลยนะครับนี่มาตัวมันทั้ง2ตัวนะมันไม่ชนนะครับอันนี้ก็ไม่ชนอันนี้ก็ไม่ชนนะครับก็ได้08นะครับจับคู่เลยก็เป็น08นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเดียวเพื่อนๆก็เลือกไว้1ตัวนะครับ รู้ต่อมานวดต่อมาก็สูตรที่1ได้1สูตรที่2ได้1นะครับเพราะเราออก1 4นะครับก็ได้เลข1ทั้ง2สูตรนะมาตัวเดียวนะครับนี่ก็คือ โอกาสมาตัวเดียวนะครับนะถ้าชนนะนอกจากจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับจะมา2ตัวนะเหมือนงวดที่ออก55อ่ะ ก่อนไปถึง55เราก็ดู ตัวนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ งวดต่อมา สูตรที่1ได้5สูตรที่2ก็ได้5นะครับพอรอดออก58นะครับก็เข้าไปที่เลข5นะ ตัวเดียวเลยนี่นะครับ โอ้ผมวงไม่ค่อยกลมเลยเป็นไรไม่รู้มือสั่นหรือเปล่า นี่นะครับนะ ได้เลข5นะครับ ต่อมานะครับ ก็คำนวณได้เลข4สูตรที่2ก็เลข4นะครับพอเราออก47นะครับชนอยู่ที่เลข4นะ ก็ นี่นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ ตามจริงผมก็ไม่ค่อยคำนวณเลขวิ่งเท่าไหร่นะครับเนาะ มัน วิ่งแล้วเนี่ยมันหาจับคู่มันจับยากนะครับจับคู่จับเด่นจับยากนะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับเลขวิ่งเนาะ นะครับ บางทีวิ่งไปก็มันก็มีได้นะ ได้2ได้3ตัวท้ายเช่นกันนะครับ3ตัวท้าย2ใบมันก็มีนะครับนะมันก็แล้วแต่ดวงโอกาสเช่นกันใครจะรู้นะครับเนาะ นะสมมติว่าได้4มาตัวนี้นะบางทีก็ จับทั้งหมดนะไปกลับมันก็จะเป็น20ใบนะ มันก็จะเป็น20ใบผมก็เลยไม่ค่อยนิยมนะก็จะเลือกเน้นๆคัดๆหน่อยๆนะครับนะมาดูต่อมานะครับ สูตรแรกได้2สูตรแรกได้2สูตร2ได้9นะครับพอเราออก92นะครับ ก็มาทั้ง2ตัว มาทั้ง2ตัวนี้เลย นะครับ นี่นะครับ <coughs> มันก็จะได้ทั้ง2ตัวนี่นะครับนะ มาดูในงวดต่อมานะครับนะ สูตรที่1ได้8สูตรที่2ได้0นะครับพอเราออก80นะครับก็มาทั้ง2ตัวเช่นกันนะครับ นี่นะ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะ สูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับอยู่ช่วงท้ายนะแต่ผมจะพาไปคำนวณนะครับนะ ความจริงผมก็มีทั้งหมดอยู่3ช่องนะผม ไม่รู้สิมันไม่ค่อยว่างนะครับผมก็เลย มาอยู่ที่มันมีอยู่ ช่องแรกคือเลขเด็ดงวดนี้ Channel นะครับ อันนี้ เป็นช่องหลักของผมคือเลขเด็ดแอดต่อนะครับ YouTube นะ ผมที่ผมลงทำไปมันจะมีทั้งหมด4อย่างนะครับมี ช่องหลักก็คือเลขเด็ดแอดต่อคือช่องนี้ที่ผมลงให้เพื่อนๆดูนะครับช่องที่2นะครับ ก็คือเลขเด็ดงวดนี้ Channel นะครับช่องที่3ก็คือ PM นะครับ PM 55555เป็น อันนี้ไม่ค่อยได้ลงข้อมูลเท่าไหร่นะครับส่วนอันที่4ก็คือ Facebook นะครับ Facebook Page นะครับ ชื่อเลขเด็ดนะครับเลขเด็ดแอดต่อแฟนเพจนะครับคือช่อง ช่องเพจนะครับเพจทาง Facebook คือเลขเด็ด เลขเด็ดแอดต่อแฟนเพจนะครับอันที่5นะครับอันที่5นะก็คือ Facebook คลิปรีวนะครับนะ จบสรุปชุดสั้นๆอยู่ตรงคลิปเรือใครติดถนัดตรงไหนไปดูได้นะครับติดตามกันได้นะ มาดูในส่วนของงวดที่5นะครับนะ ว่าไม่ใช่งวดที่5 <laughs> เห็นเลข5ก็เป็นงวดนะ คำนวณสูตรที่1ได้5สูตรที่2ได้5นะครับผลลัพธ์ออก55นะครับก็มาครบทั้ง2ตัวนะนี่ นะครับถ้ามาเลขเบิ้ลชนแบบเนี้ยเลขเบิ้ลนะครับก็อย่าลืมอย่าทิ้งเลขเบิ้ลนะ ถ้าเราดูตาม สถิตินะครับ ดูตาม สถิตินะครับเลขเบิ้ลส่วนมากนะมันจะไปอยู่ที่3ตัวท้ายนะครับไปอยู่ที่3ตัวท้าย3ตัวหน้านะตามนี่ใบตรวจลอตเตอรี่ที่ผมให้ชมตรงนี้ดูในภาพเนี่ยเห็นไหมดูดีๆนะครับนะ ทีนี้ เลขเบิ้ลเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะมาใน2ตัวล่าง2ตัวบนเนี่ยก็ยากนะแต่จะไปอยู่ที่3ตัวท้าย3ตัวหน้า3ตัวท้ายแล้วก็3ตัวหน้านะเลขเบิ้ลนะครับก็ดูเป็นองค์ประกอบนะครับดวงของเรามันไม่เหมือนกันนะมันก็ผมก็พูดยากนะครับนะ ให้ไปบางครั้งให้คู่เดียวคุณเห็นผ่านๆตาคุณก็แคปมันคลิปงวดที่แล้วผมก็ให้ไปนะครับก็ให้ไปแต่ทำไม ให้ไปบางคนบอกว่าแคปไว้แต่ไม่ได้ซื้อเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องของดวงเช่นกันนะมันเป็นเรื่องของดวงเช่นกันมันบอกมันสุดยากที่จะบอกได้เช่นกันนั่นก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับนะ ถูกใจคุณก็ค่อยเลือกใช้นำใจก็ ไม่ต้องเอาไปใช้ก็ดูกันนะครับนะไปสูตรเพิ่มเติมนะผมบอกอีกครั้งว่าไปสูตรเพิ่มเติมให้นะ ลงให้วิ่งล่างตัวเดียวเลข0มี FC บอกว่าดับเราก็เอาเลขนี้เลข0มาให้ไม่มีเลขดับมาให้นะมาดูในงวดของที่ผ่านมานะครับ สูตรที่1ได้3สูตรที่2ก็ได้3นะครับเห็นไหมถ้ามันชนแบบนี้ มันก็มาแค่ตัวเดียวนะนานๆทีจะมีเลขเบิ้ลให้นะครับนะพอเราออกที่3มันก็เข้าที่เลข3นะครับ ถ้าพูดตามจริง8งวดเนี่ยก็ถือว่าแม่นนะบางคนบอกว่าให้หนูให้หวยบางครั้งให้ถูก1งวด2งวดเขาก็จะบอกว่าแม่นเลยอันนี้ตั้ง8งวดไม่แม่นยังไงเนาะ <laughs> นะครับนะ ครับอันนี้คือประจำของวันที่นะครับนะ ก็ดูกัน นะครับนะ ก็มาดูกันเป็นสั้นๆไปเก็บนาทีให้ดูสั้นๆไป ไปดูในส่วนของสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้นะครับนะมาดูนะครับนะ บวกมากกว่า1ครั้งก็ทดไว้นะครับนะจะไม่สับสนจะไม่งงนะครับ จะไม่งงนะ มาดู นะครับ5บวก6เป็น11นะครับ11ไปบวก0ก็ได้11 11ไปบวก8เป็น19 19 19ไปบวก5นะครับ19ไปบวก19บวก5เป็น24 24บวก9นะครับ ก็จะเป็น 24บวก9ก็จะเป็น23 33ได้3นะครับนะสูตรแรกได้3นะครับ มาดูในส่วนของสูตรที่2นะครับ5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น11 11ไปบวก0ก็ได้11 11บวก1คงที่นะครับก็จะเป็น12ก็ได้2อ่ะดังนั้นใน2สูตรเนี่ยมันก็จะได้3และ2นะครับนี่อ่ะ ดูนะสูตรเพื่อนๆจดและแคปหน้าจอสูตรคำนวณไว้นะเลขวิ่งล่างนะครับนะ วิ่งล่างนะผมไม่เขียนสูตรผมไม่เขียนหัวข้อให้นะวิ่งล่างนะแต่เพื่อนๆดูเอานะครับแล้วก็แคปหน้าจอ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ หน้านี้กันนะครับนะ แอดปรับกล้องนิดนะครับนะ ดังนั้นในงวดนี้ได้คือเลข สูตรเลขนะครับเลข3สูตรที่2ได้เลข2นะครับจะมาไหมในของวันที่นะครับ1 4 6นะครับก็ เอาไปเป็นแนวทางกันนะก็ดูกันไปนะครับนะ ทีนี้นะครับอ่ะก็ให้เป็นแนวทางเด้อสำหรับ ช่องทางติดตามก็ติดตามได้ทาง เลขเด็ดแอดต่อ YouTube นะครับแล้วก็เป็นหน้า Facebook แฟนเพจนะครับ นะก็เอาไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ